สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกุ้งก็จะมาเปิดเผยเคล็ดไม่ลับนะคะดูแลผิวยังไงให้สวยใสดูอ่อนกว่าวัยนะคะสำหรับวัย 30 อัพอย่างกุ้งนะคะนอกจากในเรื่องของอายุแล้วนะคะก็ทุกวันนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงแดดมลภาวะนะคะที่ทำร้ายผิวเรานะคะทำให้ผิวเราดูแก่กว่าวัยนั่นเองนะคะแล้วก็ในวิถีชีวิตปัจจุบันนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะ ทานอาหารให้ได้สารอาหารครบกุ้งก็เลยต้องมีตัวช่วยนะคะที่ช่วยดูแลผิวทั้งภายในทั้งภายนอกนะคะภายนอกกุ้งก็จะช่วยบำรุงด้วยการทาครีมมาสก์ดูแลต่างๆนะคะส่วนภายในนะคะกุ้งก็มีตัวช่วยตัวนี้ นะคะ BLC Balance Collagen ตัวนี้นะคะที่ช่วยบำรุงผิวจากภายในนั่นเองก็จะมีส่วนประกอบสำคัญนะคะก็คือ Coenzyme Q10 นะคะที่ช่วยให้ผิวเรากระชับยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็มี Acerola Cherry Extract นะคะที่จะทำให้ผิวเรากระจ่างใสนั่นเองนะคะแล้วก็มีคอลลาเจนถึง 820 มิลลิกรัมเลยนะข้างในเขานะคะก็จะเป็นซองเล็กๆๆแบบนี้นะคะมีทั้งหมด30 ซองนะอันนี้เป็นกล่องที่2แล้วนะคะที่อุ้งทานนะคะ เขาจะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะเราพกพาสะดวกมากๆเลยจะไปทำงานหรือจะไปเที่ยวนะคะก็สามารถพกไปทานได้ด้วยเลยนะคะวิธีทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะเราเพียงแค่ฉีกซองนะแล้วก็ทานได้เลยเหมือนขนมเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ต้องมาชงไม่ต้องมาเช็คเลยนะทุกคนนี่เสร็จแล้วก็ ทานเหมือนขนมได้เลยนะคะอร่อยมากๆรสชาติเขาจะคล้ายๆกับเบอร์รี่สมูทตี้เลยนะคะอร่อยมากแล้วก็ทานง่ายด้วยพกพาง่ายด้วยก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่กำลังหาผลิตภัณฑ์ดีๆที่ช่วยบำรุงผิวเราจากภายในนะคะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะอร่อยทานง่ายปลอดภัยแล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ